ทั้งคู่ชูชื่นของเราทางด้านของเยรูนกับ
FC นะฮะนี่ครับอีรูครับทางซ้ายมือครับ
สวยทุกทีมเลยนะก็หาซื้อมาจับจองกันได้
ลองไปดูกันได้สวย
เขามายังไงครับเนี่ย
คืนกลับมาครับ
ครับผม
จังหวะนี้เอ้า 1-2 เข้าไปโดนี่ยิง
เรียบร้อยโอ้โห
นี่ฮะจังหวะแรกครับโดนี่ครับบอลไปขุกขีกันไปขุกขีกันมากลางสนามครับแล้วมีโอกาสได้พาบอลเข้ากรอบเขตโทษครั้งแรกครับ
บอกเลยว่านำเร็วแบบนี้ ยาวๆครับ
เวลายังเหลืออีกเยอะครับสำหรับคู่นี้ครับ โดนี่ครับขึ้นมา
ครับผม
ซ้ายเติมขึ้นมาแล้วครับแล้วยังไงเฟกเข้าซ้ายไปหลุดแบบนี้ยิง2-0 เลยครับ
เรียบร้อยเลยครับโอ้ อะไรกันครับเนี่ย 2-0 แบบง่ายๆเลยครับ
ปรบมือเลย
โอ้และเป็นการเล่นชิงกัน2จังหวะ นี่ครับจ่ายเข้าในมาเฟกช็อตหนึ่งทีจะสกัดได้แล้วครับแต่ว่าเคลียร์ไม่ขาดโดนแย่งมาจากเท้าแล้วยิงเข้าไปเลยครับ
ต้องมาดูครับว่า2ประตูครับจะตามคืนได้หรือเปล่าครับพีทีประจวบจังหวะนี้จ่ายมาตัดหลังแล้วเปิดเข้ามาติดแล้วได้ยิงโอ้โห
โอ้ย
จังหวะนี้ครับมันไปติดบล็อกครับแล้วทุบออกมายังไม่พ้นขีดอันตรายจังหวะนี้ดีดอีกที 1-2 กันไม่มีอะไรครับโอ้โหแต่ยังแย่งได้ครับ
แหมบุกหนักเลยครับท่าเรือตอนนี้มาอีกหนึ่งครั้งแล้วตอนนี้ไม่เข้าอีกครับติดเซฟครับ
อุ้ยอุ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว
ก็บุกเป็นพายุเลยครับโดนี่ของการท่าเรือครับจังหวะนี้ฉวยโอกาสครับอีลูเนี่ยเคลียร์ไม่ขาดครับสกัดไปเข้าทางครับแล้วมาได้จบในกรอบเขตโทษครับผู้รักษาประตูทุบออกไปได้ครับ
เกือบ
โดนแย่งไปครับแล้วสวนกลับขึ้นมาบ้างครับอาแล้วครับโอ้
เอาแล้ว
ยเกือบจะไวกว่าครับแม่แต่วิ่งแซงไม่ได้ครับ
จะจ่ายขึ้นหน้าก็ไม่ได้แล้วจังหวะนี้พีทีประจวบมีโอกาสได้แล้วบอลลั่นไปเองครับโอ้โห
โอ้
โอ้ยโอ้โห
โชคร้ายครับบอลไม่เชื่องเท้า
โอ้ย นี่ครับพลิกบอลมาสวยครับตรงนี้อดิศักดิ์ได้พลิกแล้วมีพื้นที่ส่งมาด้านในแล้วยิงเล่นแน่เรียบร้อยเลยครับ3
โอ้ย
3 4 3 ประตูต่อ0ล้ำ
3
เอ้า
หน้าครับโอ้โห
อาจารย์เป่าครับโอ้
จานเป่าช้าไปไหมอ่ะ ฮะเกือบแล้วโอ้โห
โอ้ย
โห เหมือนจะยืนเท่ากันเลยนะ
จาน สรรเสริญอดิศักดิ์ไกรสอนครับ มาถึงหน้าแล้วถึงหน้าแล้วยิงโอ้ยข้างหน้าครับตวัดจับบอลแรกดีด้วยครับ
นี้ตอน 13 นาฬิกานะคะจะเจอกับตราด
โอ
เรียโอ้
้
ยชนเสาซ้ำโอ้ปีตีประจวบไม่ได้ครับ
ย
กดแชร์นะคะแล้วก็แท็กเพื่อนถ้าคือได้เยอะก็มีสิทธิ์ลุ้นเสื้อสวยๆ
อ้าวแล้วจังหวะ
เรียบร้อยเลยครับ
3-0เลยครับ
โอ้โห
นอกเรื่องเท่ากับประตูนะ
เนี่ยจริงๆนะ
2-1 2-1
อาถรรพ์นี่จริงนะ
โอปอเป็นคนที่ทำให้หลายทีมเกิดประตูในจังหวะที่เรากำลังพูด
เคมเฉย นี่ครับจังหวะนี้ทำชิ่งลำเลียงกันมาตั้งแต่กลางสนามเลยครับสุดท้ายบอลเข้ามาถึงกรอบเขตโทษจนได้ครับแล้วมีโอกาสจบแล้วเป็นประตูครับ
อีรูนครับ ตามขึ้นมาแล้ว2-1พีทีประจวบยังมีลมหายใจ
โอ้โห
ครับผม อ่ะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับการท่าเรืออ้าวแบบนี้รุดเดียวเจนรบหลอกเข้าขวาอีกทียิงเซฟ
โอ้โห
แหม
ชิงไหวชิงพริบกันระหว่างโกออนกับทางด้านของกองหน้านะทางด้านเจนรบครับดูครับ
เหลี่ยม
เนี่ยสุดท้ายดักทางถูกครับ
สุดยอดเลยลูกนี้
จ่ายมากรอบเขตโทษหักเข้ามาไม่ผ่านแล้วยังวิ่งไปเอามาได้เปิดไม่ดีครับ
โอ้ ย
แล้วจบเกมครับโอ้โห
และเรียบร้อยเลยครับกลายเป็นว่าทางด้านของการท่าเรือเอาชนะไปได้2-1ครับโอ้โห
ค่ะเก็บไปได้2คะแนนก่อนเลยนะคะ
นาเทียโก้เจคิงฟรานเซสครับ
นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
ครับผม
ขึ้นกลางมา จ่ายออกซ้ายมาครับโอ้โหแล้วคอเข้าในเร็วเลยครับวีดี้มีโอกาสได้ยิงแต่ไม่ยิงแล้วอ้าวลูกนี้ครับจ่ายตามน้ำแล้วแฟรงค์ซัดตุงตะข่ายเลยครับโอ้โหการท่าเรือขึ้นนำ1-0ครับ
โอ้โห โคออฟนะคะมาแล้วนะตอนนี้นะคะการท่าเรือ
เจ๊โอ้เหมือนว่ากองหลังจะไม่ได้เคลียร์บอลในจังหวะสุดท้ายครับนี่ครับ
หลงครับ
หลงครับมงชงเข้ามานาเตียโก้คืนมาฟรานเชสยิงยังติดเซฟโอ้โหพีที
โอ้โห
โอ้ย
ประจวบไม่ได้สักทีครับเพลงนี้ครับ
ลงยันวัดไหนเนี่ย <laughs> เหนียวจริง
เหนียวจริงๆ
โอ้นี่ยืมตังค์ไม่ได้เลยนะเหนียวมากนะ
เดี๋ยวนี่
เหนียวนี่นะโอ้
โอ้
เฟสชิลมันบัง
อ๋อ
มันอ่านตัวโอเป็นตัวเอ
เอ้าเราหลุดมายิงชนเสาโอ้ ประจวบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับแล้วฟ้องครับ ให้ขึ้นมาบอลจังหวะนี้อยู่ที่วีดี้วีดี้หลุดไปริมเส้นดึงหนึ่งทีปาดเข้ามาข้างในจับแล้วยิงครับ โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ2-0ครับไม่ค่อยได้บุกไม่ค่อยได้ยิงแต่ยิงแล้วเป็นประตูครับ
โอ้โห
เป็น
เป็น
จบได้
ประตูจบได้ตลอดครับและลูกนี้เป็นประตูที่2แล้วครับ
ประตู
ดูครับวีดี้เนี่ยทางซ้ายครับหลอกมาหนึ่งทีแล้วจ่ายเข้าไปลูกนี้เนี่ยมันพอดีทุกอย่างเลยครับเหลือแค่ยิงเข้าไปให้เข้าแค่นั้นแหละครับ
ครับอยู่แล้วออกด้านซ้ายฟรานเชสดีดกลับเข้ามายังไม่ได้อีกครับโอ้ขาดเกินอีกเหรอโอ้ยแม่เจ้ามาครับแล้ววีดีคืนมาฟรองวิ่งยาวๆควบมาแล้วข้างหน้ามีข้างบนมี
โอ้ วบ สอง
โอ้
สะดุดส้นเท้าออกอีก
น้องพรอ
โอ้โห
โอ้ย
ลูกนี้ตับฟ้องของเราครับ
หลุดเดียวมาแล้ว
ยิงไปชนเสาแล้ว
โอ้
บอลมาที่
แล้วท่าเรือบุกคืนมาเหมือนกันฟรองตัดเข้าในมาเบสตี้แทงข้างหน้าวีดี้มาโอ้แล้วฟรองหลุดอีกแล้วหรือเปล่าครับควบขึ้นมาริมเส้นเข้ากรอบเขตโทษมาแล้วม้วนมาตรงนี้เบสตี้
ยิงเรียบร้อย
โอ้โห
3-0 แล้วครับการท่าเรือนี่ครับจังหวะสวนกลับขึ้นมาครับดูครับฟรองก์เนี่ยควบมาคนเดียวเลยครับโล่งๆเลยครับเหลือแค่ว่าจะเลือกเสาแรกหรือเสาสองครับปาดเข้ามาลูกนี้บอกเลยยิงหลอมๆครับ
อืม
มันค่อนข้างโหดร้ายกับพีทีประจวบพอสมควรครับพีที
ใช่
อืม
ประจวบควรจะได้บ้างนะครับในเกมนี้หรือว่ามันเอ้า
เอ้า
เฮ้ย
นี่ไง
บทจะได้ก็ได้
มันควรจะได้อย่างที่ผมบอกเป็นไงล่ะได้เลยครับโอ้
เฮ้ย
อีหยังวะ ผู้รักษาประตูเข้าไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ไหลมาดูแล้วบอลมันจะทะลักหลุดลอด
โอ้ยเป็นจังหวะแบบ กินต้มยำมากอ่ะ
ยิง
ซิทคอมจัด
เออ
จริงๆนะยิงแบบเต็มข้อยิงแบบโคตรสวย
แล้วมาได้แบบนี้
ไม่เข้าแล้วมาได้แบบนี้นี่
โอ้โห
วีดี้มีพื้นที่ได้วิ่ง้
เอาแล ว
คาลากเข้ากรอบมาแล้วหักข้อมาโอ้โหยังบล็อกไว้ได้ครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ
แล้วจบเกม
โห
โอ้ท่าเรือครับเอาชนะพีทีประจวบไปได้3-1ครับในโหมดโคออฟของการท่าเรือเนี่ยทางขวานะครับที่สวมแว่น
มาดูกันว่าเกมนี้ระหว่างทางด้านของคาวินพลุ
กองเชียร์บาลอนเยอะ
เขา FC เยอะคุณบารอนน่ะเออ
ครับผมแล้วโอปอลล่ะครับ
เออเราก็ FC เขาเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่อัน
ไอ
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับหลอกสวยครับ บาลอนครับขึ้นมาแล้วเปิดแล้วโอ้โห เกือบได้โขครับ
หมายถึงคุณอะกลับไป
เอา
อ้าวจังหวะนี้บาลอนหลุดเดียวยิงหนึ่งโอ้ยชนเสา
เอาโหเขา
เอาละโอ้โหชนเสาอีกแล้ว
ครับ
ครับ
วิ่งเข้าประชิดเลยแต่มาแล้วแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อ
นี่ เรียบร้อย
ย
1-0ครับ ที่ยิงเนี่ย ชนเสาเข้านะฮะ ยังมีเสามาเอี่ยวนะฮะผมบอกก่อนดูดีๆครับดูครับชนเสานะฮะ
โอ้โห
คือถ้ามันโดนตะปบอยู่หมัดหมดเลยครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเควินผู้หลุดเข้าไปแล้วยิงโอ้โห
มาอีก โอ้โห
ทุบออกไปได้ครับ เหนียวเหมือนกันครับ โอ้โหดูครับ
ถึงกับเสียดาย
วัชระจังหวะนี้ครับทุบออกไปงดงามครับดีครับเบียดกันตัวตัวแล้วยิงเนี่ยไม่แสกหน้าโอ้โหใช้อกรับครับผม
อืม
หน้าอกลูกผู้ชายครับ
โอ้โห
เจ็บ
นี่ครับ
ไม่ได้ว่ามายืนกันหนาแน่นนะแต่
อ้าวแล้วหลุดเดียวเควินโปร
โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย
โอ้โห พูดยากครับลูกนี้ <laughs> ยิงออกไปเอาง่ายๆดูครับมีพื้นที่ตรง
โอ้ ย
ลูกๆยิงเสาแรก
เสียดายอ่ะ
เดวิดีลมลำครับแทงง่ายๆครับชาลีชปุยโอ้ยแล้วนี่
แล้วยิง
โอ้ย
ครับโอ้โห
นะครับผม
สงสารจริง
ครับผม
อ้าวแล้วเควินโปไม่ล้ำหน้าหลุดเดียวเควินโป ใจเก โอ้ยลุ้นแทบขาดใจ 2-0 ครับเควินภูครับพีทีประจวบนำท่าเรือ 2-0 แล้วครับผ้ม
เอาแล วเป็นบุคคลที่มากู้หน้าให้กับพีทีประจวบนะคะ
ลูกดีครับแตะเข้าไปก่อนแล้วยิงไม่เลือกจะยิงด้วยนะเลือกวัดใจตัดกลับเข้ามาให้เพื่อนครับแล้วเพื่อนสไลด์มาครับโอ้ดูครับ จริงๆแทบจะไม่ทันอยู่แล้วนะเพื่อนนะดูนะ
โอ้ดู
ดูทิ่มมาครับอืดครับโอ้โห
โอ้ แย่เท้าไปแซงอะ
ยังเก็บได้อยู่แล้วโอ้โห ส่งมาตรงนี้เบาเหลือเกินครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ
โอ้โหจบกัน้ไปครับพีดีประจวบเก็บ2คะแนนแรกของวันนี้ได้ครับ
โอ
ครับผม
เอาชนะไปได้2-0จากฝีมือของเควินภูนะเอาชนะ